สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ Hello หนีห่าว วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องจังหวัดนนทบุรีค่ะ เดี๋ยวคุณครูนุ่มนะคะจะให้เด็กๆไปดูสิ่งของที่น่าสนใจนะคะ ภายในจังหวัดนนทบุรีค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ คำขวัญจังหวัดนนทบุรีนะคะ พระตำหนักสง่างาม ลือนามสวนสมเด็จ เกาะเกร็ดแหล่งดินเผา วัดเก่านามระบือ เลื่องลือทุเรียนนนท์ งามน่ายนต์ศูนย์ราชการ อันนี้คือคำขวัญประจำจังหวัดนนทบุรีค่ะ พอพูดถึงปุ๊บ มันก็จะได้ยินคำว่าทุเรียนใช่ไหมคะ อันแรกเลย จังหวัดนนทบุรีของเรานะคะ เป็นที่นิยมมากในเรื่องของทุเรียนนนท์ค่ะ เพราะว่าปลูกรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็หาซื้อได้ยาก ถ้าใครจะทานนะคะ จะต้องจองกันนานมากๆเลยค่ะ หน้าตาทุเรียนนนท์จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ นี่คือสัญลักษณ์ของโลโก้จังหวัดนนทบุรีนะคะ เขาเรียกว่าหม้อน้ำลายวิจิตรค่ะ สัญลักษณ์อันนี้จะอยู่ในที่เสื้อของนักเรียนก็มีนะคะ สามารถไปดูได้ คุณครูขึ้นรูปให้ดูค่ะ เป็นแหล่งดินเผาที่ขึ้นชื่อนะคะ อยู่ในเกาะเกร็ดค่ะ แล้วที่เกาะเกร็ดนะคะ ก็จะมีสถานที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นสถานที่สำหรับท่องเที่ยวด้วยก็คือ เจดีย์เอียงค่ะ หรือชื่อจริงๆของเขาคือชื่อว่าเจดีย์มุเตา คุณครูให้ดูรูปนะคะ เป็นเจดีย์สีขาวที่มันเอียงลงมาค่ะ สถานที่นี้เป็นที่ท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนนทบุรีเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นต้นไม้นะคะ ต้นไม้ต้นนี้ชื่อว่าต้นนนทรีเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่นะคะ สูงใหญ่ มีดอกไม้สีเหลืองค่ะ ต่อไปค่ะ สัญลักษณ์ของจังหวัดนนท์ก็มีอีกหนึ่งอย่างค่ะ อันนี้เป็นอย่างสุดท้ายที่คุณครูนุ่มจะเอามาให้ดูวันนี้นะคะ ก็คือ ปลาค่ะ ปลาตัวนี้ชื่อว่าปลาเทพา ปัจจุบันนะคะ ปลาเทพาอาจจะหาได้ยากค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะยังอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้นะคะ จะมีอะไรมาให้ดูกันอีก แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ใจเจียน